ลูกสาวร่ำไห้ แม่ไม่เคยตี แต่ทุบเพราะ เชื่อพระ ถูกด่า อีสับปะรด สุดช้ำใจ ข่าวเด่นวันนี้ สังคมสะเทือนใจอีกครั้ง เมื่อมีหญิงสาวรายหนึ่งออกมาเปิดเผยประสบการณ์สุดเจ็บปวดที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวของตัวเอง โดยผู้ทำร้ายเธอไม่ใช่ใครอื่นแต่คือ แม่แท้ๆของเธอเองซึ่งเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงหลังจากไปเข้าร่วมกิจกรรมกับกลุ่มบุคคลที่อ้างว่าเป็นทางธรรมและยกตนเป็นตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้า รายงานข่าวระบุว่าหญิงสาวคนดังกล่าวเปิดเผยเรื่องราวผ่านรายการโหนกระแสว่าแต่เดิมแม่ของเธอเป็นคนใจดีอ่อนโยนไม่เคยแม้แต่จะตะคอกเสียงใส่แต่ทุกอย่างเริ่มมาเปลี่ยนไปหลังจากแม่ไปเข้าร่วมค่ายธรรมะแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดซึ่งจัดโดยกลุ่มที่อ้างว่าช่วย ชำระกรรม และเปิดดวงแก้กรรมให้ลูกหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวร แม่บอกหนูว่าหนูมีวิญญาณชั่วเกาะอยู่ต้องใช้การตีขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปหนูงงมากค่ะนี่แม่ของหนูเหรอลูกสาวกล่าวทั้งน้ำตาด้วยความปวดใจ หญิงสาวยังเล่าว่าหลังจากแม่กลับจากค่ายธรรมะแม่เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมตื่นขึ้นมาตีสี่เพื่อสวดมนต์และมักจะพร่ำพูดถึงท่านผู้นำจิตวิญญาณที่ให้คำแนะนำแม่แทบทุกเรื่องในชีวิตแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์ภายในบ้าน สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือเมื่อแม่พาเธอไปพบกับบุคคลที่อ้างตนว่าเป็นคนของพระเธอกลับถูกดูถูกเหยียดหยามและด่าทอด้วยคำหยาบคายต่อหน้าแม่โดยไม่มีใครห้ามปราม เขาด่าหนูว่าเป็นอีสับปะรดเป็นวิญญาณต่ำเป็นเด็กที่มีกรรมเก่าหนูไม่เคยเจอใครพูดแบบนี้กับหนูมาก่อนในชีวิตแต่แม่ก็ยังเชื่อเขาคำพูดที่บาดลึกถึงจิตใจลูกสาวคนนี้ เหตุการณ์รุนแรงถึงขั้นที่หญิงสาวถูกผลักล้มและถูกตีด้วยมือเปล่าในบ้านของตัวเองโดยไม่มีใครเข้าช่วยเพราะญาติบางคนเองก็เริ่มเชื่อในคำสั่งสอนของกลุ่มนี้เช่นกัน ความเชื่อที่ไร้กรอบภัยร้ายใกล้ตัว เพื่อนบ้านเริ่มเป็นห่วงพบว่าบ้านหลังนี้มีพิธีกรรมแปลกๆเกิดขึ้นเกือบทุกคืนมีเสียงสวดมนต์ดังลั่นตั้งแต่ตี 5บางวันมีคนสวมชุดขาวเดินวนรอบบ้านบางครั้งได้กลิ่นธูปแรงผิดปกติสร้างความกังวลให้กับชุมชนโดยรอบ จากข้อมูลเบื้องต้น พบว่ากลุ่มที่แม่ของหญิงสาวเข้าไปเกี่ยวข้องนั้นยังไม่มีการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการเป็นเพียงกลุ่มธรรมเอกชนที่ใช้สถานที่เช่าชั่วคราวและมีค่าบำรุงตามศรัทธาซึ่งบางรายถึงขั้นต้องโอนเงินหลักหมื่นต่อเดือนเพื่อแก้กรรมให้ลูกหลุดพ้น นักจิตวิทยาได้ออกมาเตือนว่าความเชื่อที่รุนแรงและไม่มีกรอบมักนำไปสู่พฤติกรรมสุดโต่งโดยเฉพาะเมื่อถูกชักจูงจากกลุ่มที่ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือกรณีนี้ถือเป็นการล้างสมองในระดับเบื้องต้นที่หากไม่หยุดยั้งทันอาจลุกลามจนควบคุมไม่ได้ คำถามชวนคิดความศรัทธาที่ไร้ขอบเขตควรถูกยอมรับแค่ไหน หากความเชื่อเหล่านั้นเริ่มทำร้ายคนในครอบครัวและทำลายความสัมพันธ์เราจะยังเรียกมันว่าธรรมะได้อยู่อีกหรือไม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาดูแลเรื่องนี้อย่างไรต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ได้เวลามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนมาดูกัน คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ปกติคนเราชอบเชื่อคนนอกบ้านมากกว่าคนในบ้าน คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า แล้วเยอะด้วยนะคนแก่สมัยนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า แม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็กแต่ลูกยังเรียกแม่ตลอด ส่วนแม่เรียกเด็กคนนี้ไม่เรียกลูกเลย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เจ็บป่วยไม่ต้องดูแลนะปล่อยให้นอนงั้นแหละ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เลี้ยงก็ไม่เลี้ยงแถมให้คนอื่นตีลูกอีกโอ้ย คอมเมนต์นี้กล่าวว่า แม่ใหม่ใกล้ฉัน คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่า ไม่ไหวไหวฟังแล้ว แม่ขี้โกงอาจจะให้สามีรับหนี้คนเดียวด่าว่าตีลูก พระติดพระแท้ๆขนาดพ่อเลี้ยงกับลูกสาวยังดีต่อกันติดพระแหละทรงนี้ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า รุ่นนี้ผลิตเยอะรุ่นไม่ฟังลูกฟังหลานฟังแต่พระกับคอลเซ็นเตอร์ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า อย่างแรกเลยห้ามช่วยปลดหนี้เด็ดขาดคนพวกนี้พอปลดหนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็สร้างหนี้ใหม่มาเพิ่มอีก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ไม่แผ่วเลยนะวงการพระ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เพราะเมื่อไหร่ค่อยมีแม่ค่ะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า แก่แล้วแก่เลยจริงๆ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า แม่เฮียเฮียพระเฮียเฮียพ่อแม่พระเฮียเฮียหน้าเอาเข้าคุกให้หมด คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่า แม่บรรลัยกัน คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า ความจริงมันขมทนฟังไม่ได้ห้ามไม่ได้เตือนไม่ฟังผิดกับคำพูดของพวกต้มตุ๋นมันฟังแล้วหวานหูถูกใจไปซะทุกอย่างให้ได้ทุกอย่างเฮ้อขาดความรักอะไรขนาดนั้น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า รุ่นนี้ผลิตมาเยอะจริงๆนะ มันมีจริงๆนะคนแก่ที่เชื่อคนอื่น เชื่อทุกคนยกเว้นลูกหลานตัวเองที่ไม่เชื่อแถมหูเบาฟังแต่คนอื่นใส่ร้ายลูกหลานตัวเองอีก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า มีแม่เมื่อพร้อมครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า รอแม่หมดตัวได้นอนข้างถนนแน่ๆทรงนี้สักพักออกข่าวตาหาครอบครัวโดนลูกทิ้ง พร้อมดราม่าว่าส่งเสียนู่นนี่นั่นตามบทละครฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์นี้กล่าวว่า แม่ได้แต่คลอดความผูกพันไม่มีอยากรู้นักแก่ตัวเจ็บป่วยขึ้นมาเดินไม่ได้ไม่มีสักบาทพวกพระจะมาดูไหม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า แม่เริ่มแซมแรมแล้วน่ะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า มีอีกหลายครอบครัวเลยที่แม่มองว่าคนนอกครอบครัวดีกว่าเสมอ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เหมือนแม่เราเลยตรงแป๊ะจริงๆ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า พระอีกแล้ว คอมเมนต์นี้กล่าวว่า น้องทำใจเถอะสงสัยแม่คงกู่ไม่กลับแล้วเห็นคนนอกดีกว่าลูกตัวเอง ฟังแล้วเหนื่อยใจจริงๆเลย ฟังในโหนกระแส แม่ปกป้องแต่คนนอกนี่แค่อยู่ที่วัดแค่3 เดือนนะถ้าอยู่เป็นปีคงยิ่งกว่านี้อีกสงสัยแม่คงติดพระแหละ มีอย่างที่ไหนให้สามีตัวเองรับสภาพนี่คนเดียวตัวเองตัดช่องน้อยแต่พอตัวลูกก็ไม่เคยเลี้ยงหมดคำถามที่จะพูดจริงๆคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านี่แหละที่เรียกว่าแม่พระของจริง คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่ามีหน่วยงานไหนตรวจสอบได้มั่งครับมีหลายที่เลยพอคนจิตใจเปราะบางหลงเข้าไปมันก็กล่อมให้เป็นครอบครัวขายที่ขายทรัพย์เอาเงินไปบำรุงสำนักมัน เหมือนเป็นลัทธิที่รอขยายตัวพฤติกรรมชัดเจนมากนะเขาโดนจนหมดตัวมาเยอะแล้ว คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าแม่บอกแม่เป็นคนมีศีลแต่แม่ไม่มีความเป็นแม่เลยมีแม่แบบนี้ไม่มีดีกว่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าแม่เกินเยียวยา คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนแก่จะเชื่อคนที่พูดสิ่งที่ตัวเองอยากได้ยินเท่านั้นและคนพวกนั้นแม่งดันรู้ว่าคนแก่อยากได้ยินอะไร แม่ผมก็เป็นเชื่อทุกคนที่อยากเชื่อยกเว้นผม ความจริงที่เราพูดคือสิ่งที่คนแก่ไม่อยากได้ยิน พอเกิดปัญหาขึ้นมาตามที่เราเคยพูดไว้แป๊ะๆกลายไปมาโทษเราว่าไม่ทำอะไรเลย ปล่อยปละละเลย เอาเราไปพลธนาให้ชาวบ้านร้านตลาดฟังว่าเราคือเด็กเลวทุกวันนี้ยังมีคดีความจากสิ่งที่แม่ไม่เชื่อผมอยู่เลย ผมเคยถึงขั้นขอร้องกราบอ่อนวอนน้ำตาลูกผู้ชายไหลขอว่าอย่าทำเรื่องนั้นเรื่องนี้สุดท้ายไม่ฟังจนไปสู่คดีความเสียเงินหลักล้านจนที่บ้านตอนนี้ไม่เหลือเงินเลยผมเข้าใจเคสนี้นะคนแก่เหมือนย้อนกลับไปเป็นเด็กคือดื้อมากและไม่ฟังใคร คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าดีแล้วที่เลิกนับถือพุทธไป สมัยนี้เป็นธุรกิจทั้งนั้นอีกอย่างพุทธไทยไม่ใช่พุทธแท้เป็นศาสนาไทยที่ชนชั้นปกครองเสริมเติมแต่งมาให้ดูศักดิ์สิทธิ์ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือควบคุมคุณมาตั้งแต่สมัยโบราณเช่นความเชื่อโง่ๆเรื่องเวรกรรมชาติที่แล้วทำบาปชาตินี้เลยเกิดมาต่ำต้อยโดนคนอื่นกดหัวเลยก้มหน้าก้มตายอมรับสภาพโดนเอาเปรียบไม่คิดจะสู้คน คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าวงการแครอทไม่แผ่วเลยช่วงนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเอาจริงๆคนอายุวัย 40 50 60 คือเป็นวัยที่ผ่านอะไรมาเยอะมากนะทำไมทุกวันนี้มีแต่ข่าวที่ไม่น่าเชื่อว่าจะทำไปได้เพราะอะไร คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแม่ผู้ไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ารุ่นนี้ผลิตมาเยอะเชื่อทุกอย่างยกเว้นคนในครอบครัว คอมเมนต์นี้กล่าวว่าพระส้นเกิดอะไรครับนี่ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าปกติได้หำแล้วลืมลูก